โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาช่างเชื่อมโลหะ ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวสุพิษประจิต มีโครงสร้างการบริหารงาน สี่ กลุ่มงาน ดังนี้ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา สี่ ฝ่าย ฝ่ายงบประมาณ นายสมพรศรีโคตรโพ ฝ่ายวิชาการ นางกรนิสาสำเร็จ ฝ่ายบริหารงานบุคคล นายธีรวัฒน์ชาวชอบ และฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางธีรนุชชาวชอบ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน นักเรียนจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนในฝัน โรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนได้รับการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา รอบที่ สี่ ในระดับดี ได้รับการประเมิน เอส ซี คิว เอ รางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี คิว เอ การบริหารการจัดการด้วยระบบคุณภาพของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม สถานศึกษาขนาดใหญ่ ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่ สอง ติดต่อกัน เป็นโรงเรียนแห่งความภาคภูมิใจของชาวอำเภอห้วยแถลง บริหารงานโดยยึดหลักการบริหารตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้สูงขึ้น พัฒนาครูให้มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีสื่อและนวัตกรรมการสอน และสถานศึกษามีรูปแบบการนิเทศอย่างเป็นระบบ โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม มีแนวทางการนิเทศ ดังนี้ ผู้บริหารรับนโยบายสู่การยกระดับคุณภาพการศึกษา ขับเคลื่อนระบบการนิเทศ ดำเนินการประชุมครู และกำหนดเป้าหมายการนิเทศ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาครูและบุคลากรในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แต่งตั้งคณะกรรมการสร้างทีมงานทำความเข้าใจร่วมกัน เพื่อให้เกิดบรรยากาศที่ดีในการนิเทศ เพื่อให้กระบวนการนิเทศบรรลุวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่วางไว้ กำหนดตารางนิเทศ ปฏิทินนิเทศ พร้อมระบุเวลาและผู้รับผิดชอบ ดำเนินการนิเทศตามแผน โดยการเยี่ยมชั้นเรียน สรุปการนิเทศ โดยคณะกรรมการนำผลมาวิเคราะห์ จุดที่ควรพัฒนา นิเทศติดตามความก้าวหน้า โดยคณะกรรมการชุดที่หนึ่ง ประชุมคณะกรรมการวิชาการเพื่อสรุปภาพรวม รายงานผลการดำเนินงานและสะท้อนผล พร้อมทั้งให้กำลังใจครูผู้สอน เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น ผู้สอนมีความพึงพอใจต่อการนิเทศแต่ละด้าน โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนตามมาตรฐานสากล โดยได้รับรางวัลและการรับรองจากหลายองค์กรด้านการศึกษา จัดกิจกรรมและโครงการหลากหลาย เพื่อยกระดับทักษะการเรียนรู้ของนักเรียน พร้อมสร้างบรรยากาศการเรียนที่สนุกและมีคุณภาพ ภายใต้การบริหารจัดการอย่างมีระบบและมีเป้าหมายชัดเจน ผลลัพธ์ที่ได้ สะท้อนถึงความสำเร็จของครูผู้สอน ผู้เรียน และสถานศึกษา อันเป็นก้าวสำคัญสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคต